สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า กองทัพมดนะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับท่านกฤษดานะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าอ่านผิดก็ขอประทานอภัยนะครับ เป็นเซียนหมาก10 ทิศนะครับ1,264 คะแนนเป็นหมากสีขาวนะครับเปิดด้วยม้าเทียมครับ ม้าเทียมโบราณนะครับไก่เก้าฟ้าก็ไปได้ ไปด้วยม้าซ้ายครับม้าซ้ายไก่เก้าฟ้านะครับ คู่ต่อสู้ขยับขุนมาแบบนี้ จะคล้ายๆรูปม้าเทียมเรียงพลนะครับ แต่ทรงนี้คือม้าเทียมโบราณแล้วเราจะแปลขบวนอย่างไรดี ระหว่างเปิดเบี้ยคู่ม้าซ้าย กับปูสามทิ่มริมแทงสูง ปูสามทิ่มคอควาย กินกินกินอ่ะไปครับปูสามครับ คู่ต่อสู้ไม่สนใจใยดีอะไรทั้งนั้นครับเดินเรือมา ตรงนี้จะทำอะไรนะครับ อ่ะยกม้าขึ้นไปครับ เรามีแผนที่จะฝังสูงนะครับ ทิมริมครับ กินกับเราไหมกินใช่ม้ากิน แบบนี้ก็เบี้ยสูงมรณะครับ ปักสูงขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเราก็ กินด้วย คู่ต่อสู้ไหลเม็ดขึ้นมาก็ต้องไล่กันแล้วครับแบบนี้ เอาเบี้ยไล่ขึ้นไป คู่ต่อสู้กินตัดมาแบบนี้ก็กินตัดขึ้นไปครับ เม็ดมีปัญหาอยู่นะครับสีขาวต้องแก้ไขเรื่องเม็ดก่อน เสริมโคนขึ้นมาอีกเสริมโคนขึ้นมาอีก เอาไงดี ทางนั้นแทงเบี้ยริมก่อนครับ ป้องกันเบี้ยทางด้านปีกซ้ายนะครับ ป้องกันการระเบิดเบี้ย3นะครับของตรงกลางของสีขาวทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ ตอนนี้ก็เป็นตาของสีขาวโอ้ไอ้ยา เดี๋ยว ยกม้าขึ้นไปเบี้ยขาด กินกินไล่มาอ่ะสวนไปเลยนะครับวัดไปเลยเลยดีกว่านะครับเราก็ยกม้าขึ้นไปจับโคนนะครับ คิดผิดคิดถูกเนี่ย กินม้ากินโคน <coughs> กินโคน เรากินเรือ เม็ดไม่ตาย ม้ากับเรือกับโคน เรือ5โคน3ได้8ม้า2ตัวโคน1ม้าตัวหนึ่งมี4แต้มนะครับ2ตัว8แต้มโคนอีกตัวหนึ่ง3แต้ม11ต่อ8โอ้โหขาดทุนนะครับ โอ้ เอาแล้วครับมาเรื่องนะครับ จังหวะนี้ก็ไหนๆก็ไปแล้วนะครับ ก็จะกลับมากินเม็ดก็ไกลอยู่นะครับ ตัดสินใจไปแล้วก็ไปครับ แย่อยู่นะครับแบบนี้นะครับ ตัดสินใจผิดพลาดจริงๆเราเอาเบี้ยกินเม็ดนะครับ เบี้ยหงายกินขึ้นมาเปิดหน้าขุนของสีขาวด้วยนะครับแล้วเราก็ถอยม้ากลับมากินเบี้ยนะครับเขากินเบี้ยเรา แดงเบี้ยสูงในตำแหน่งเบี้ยมรณะนะครับเราก็กินเบี้ยคืนแต้มนี้น่าจะดีกว่านะครับอ้าวคู่ต่อสู้หลบเรือครับหลบเรือเรากินเม็ดครับ เท่ากับ1ม้า1ม้าแรก1ม้าแรก โคนเม็ดก็พอเล่นกันได้ครับ ดีนะครับคู่ต่อสู้ตัดสินใจ หลบเรือนะครับหลบเรือ ทำให้ไก่เก้าฟ้า รอดไปนะครับ น่าจะรอดไปนะครับเพราะคิดจากเรทของคะแนนตัวหมากนะครับ เรือมี5คะแนนนะครับม้ามี4เอาแบบคร่าวๆง่ายๆแบบไก่เก้าฟ้านะครับ โคนมี3คะแนนครับเม็ด2คะแนน เบี้ยคว่ำ1คะแนนนะครับ เบี้ยหงาย2คะแนนแบบง่ายๆครับแบบเข้าใจง่ายนะครับ จังหวะนี้สีขาวตัดสินใจแทงเบี้ยขึ้นมา สีแดงยังอยู่ตากดเนาะ ยังอยู่ตากด ถ้าหลบ จะเสียเวลา พอสมควรนะครับ ถ้างั้นก็เดี๋ยวม้าเราจะมีปัญหานะครับก็ดันโคนขึ้นไปผูกเบี้ยจุดอ่อนก่อนนะครับเบี้ยสูงมรณะนะครับ แล้วค่อยหนีว่ากันครับม้าจะหนีไปทางไหนครับ ก็มีทางหนีที่ไล่พอสมควรครับเปิดมาจริงๆครับก็ตัดสินใจกินโคนครับ ถ้าไม่งั้นเราจะเสียเบี้ย2-1นะครับคู่ต่อสู้ตัดสินใจเอาเรือมากินก็ดันโคนขึ้นไป นะครับเราจะไม่ยอมเสียเบี้ยนะครับเสียตัวใหญ่ไม่ว่าครับม้าไม่ต้องเล่นกันแล้วนะครับกินมากินกลับไม่โกงนะครับในตำแหน่งนี้คู่ต่อสู้ขยับเรือมาอีกแล้วนะครับจะเอาเรือมา2ลำนะครับขยับเม็ดขึ้นไปครับ ยังไม่หลบตากดนะครับยังไม่หลบนะครับอ้อร้ออ้อชิงจริงๆนะครับบ่าวนี่นะครับ คู่ต่อสู้ยกม้าขึ้นมาจับแล้ว เอาเรือมาจับกินเบี้ยสวนไหมก็กิน ไม่ดีครับหลบขุนก่อนดีกว่านะครับ หลบขุน เข้าป้อมให้เรียบร้อยนะครับผูกโคนผูกเม็ดเอาไว้นะครับ พยายามหาที่ปลอดภัยนะครับคู่ต่อสู้ขยับเรือมาครับประกบคู่จะทำอะไรเอ่ยนะครับ เอาเรือมาผูกนะครับ แหมให้เรากินหน่อยก็ไม่ได้นะครับรายการของไก่เก้าฟ้านะครับก็เป็นรายการเล่นไปบ่นไปครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับ แต้มไหนผิดพลาดก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต้มไหนดีก็ นำไปประยุกต์ใช้นะครับในการเดินของท่านเองนะครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับทางช่อง YouTube นะครับหรือทาง TikTok ก็ดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจังหวะนี้ก็นำเรือขึ้นไป เราพยายามจับม้าไว้ก่อนนะครับ ถ้าขยับม้าตัวล่างตัวบนขาดแน่นอนนะครับ ถ้าขยับตัวบนเราก็ไม่ว่าอะไรครับเราก็กินเบี้ยนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรนะครับ สรุปหมากตอนนี้ก็เป็น2คน1เม็ดสู้2ม้านะครับก็ พอสู้กันได้นะครับแต่คนทางด้านปีกขวาเรายังไม่ได้ใช้งานนี่สินะครับ ก็ทำให้เรามีปัญหาพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ว่ากันไปครับ ไปตามเรื่องตามราวนะครับ ตามทรงหมากนะครับ การเล่นหมากรุกนะครับก็เหมือนกัน ทำ สงครามนะครับ อย่างหนึ่งนะครับเป็นเกมกีฬานะครับ มีทหารนะครับทหารราบ คนนี่ไก่เก้าฟ้าเปรียบเสมือนกับ เป็นช้างนะครับเป็นช้างเพราะว่าคนถ้าเดินขึ้นไปแล้วถอยหลังก็ค่อนข้างที่จะลำบากกลับตัวลำบากก็เปรียบเสมือนช้างนะครับช้างถ้าภาษาจีนในหมากรุกจีนก็เป็นเฉียนะครับเป็นเฉีย จะไหลเม็ดไม่ดี ไหลโคนขึ้นไปน่าจะดีกว่านะครับ ถ้าเป็นเรือนะครับเรือก็ภาษาจีนก็ออกเสียงว่ากือนะครับ กือก็แปลว่าเรือหรือรถนะครับ นะครับ แต่ในหมากรุกจีนจะมีครับมีเผ่านะครับเป็นปืนใหญ่นะครับซึ่งในหมากรุกไทยไม่มีนะครับ บางทีก็เคยคิดเหมือนกันนะครับถ้าเราเสริมตัวหมากอีก ฝั่งละ2ตัวนะครับ ให้ชื่อว่าปืนใหญ่นะครับน่าจะมันนะครับในหมากรุกไทยนะครับก็คิดคร่าวๆนะครับไว้เฉยๆนะครับ คู่ต่อสู้ยกม้ามาปีนกำแพงนะครับ เราก็มีไอเดียและเอาเรือกิน ตอนนี้เบี้ยมีปัญหาต้องถอยคนกลับมาผูกเบี้ยก่อน ในอนาคตเราก็อาจจะ กินเบี้ย ที่ตำแหน่งชอช้าง3นะครับของสีขาว เรือกินเรือกิน ม้าของสีขาวขาหักนะครับ เราก็จะใช้เม็ดไปต่อยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับแต่ตอนนี้คู่ต่อสู้โจมตีเราอยู่นะครับ ก็จำเป็นเอาเรือตัวไหนผูกดี เรือตัวบนน่ะสวยงามแล้วนะครับก็ใช้ตัวล่างแล้วกันครับเดินเรือให้เหมือนเบี้ยนะครับ ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปผูกเบี้ยริมนะครับแล้วก็เบี้ยตรงกลางหน้าขุนของเรานะครับ ว่ากันไปครับ ผูกไว้ก่อนนะครับ ก็มาดูกันครับว่าคู่ต่อสู้จะโจมตีเราอย่างไรนะครับ เรามีแผนแล้วนะครับแผนการก็กล่าวไว้แล้วข้างต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเรือนะครับเรือตัวล่างกินเบี้ยนะครับ แต่เรายังติด เบี้ยเราขาดโคนเบี้ยเรายังขาดอยู่นะครับเรือเขากดอยู่ แผนการนี้ก็ยังใช้ไม่ได้อาจจะหงายเบี้ยไล่มาคู่ต่อสู้เรือมากันครับเรือมากันก็ เอาแผนแรกครับแผนแรกเข้าไปก่อนนะครับ นำเรือทางด้านปีกซ้ายกิน ปักเข้าไปนะครับกินปักเข้าไป คู่ต่อสู้หลบเรือเรากินเบี้ยอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่โครงการของเรานะครับโครงการของเราคือต้องการที่จะ กินม้าริมกำแพงนะครับ เข้าไปเผด็จศึกนะครับ ก็ต้องดูครับว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรจะเห็นแต้มของเราหรือเปล่าครับใช้เรือกินก็กินมากินกลับไม่โกงนะครับไม่โกงนะครับ แต่ต่อไปสีขาวเดินครับจะผูกเบี้ยหรือเปล่าผูกเบี้ยเราก็ใช้เม็ดเลยครับ เม็ด ตำแหน่งนี้ไล่ม้าเขาไล่เรือ เราหักขาม้า คู่ต่อสู้ก็อาจจะเจาะเรือเรานะครับหักขาม้าไปครับ คู่ต่อสู้ก็มีแต้มแก้อยู่นะครับ มาเขาเรียกเจาะเรือนะครับเจาะเรือเดินสมุทรเรานะครับเราก็กินม้าก่อนครับ ก็1เรือแลก2ม้าก็ถือว่าคุ้มนะครับ เราก็มาวัดที่กองทัพมดนะครับมีเม็ดมีเบี้ยมีโคนนะครับแบบนี้นะครับ จะสู้ได้หรือเปล่านะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ทักทายแนะนำกันได้นะครับ เอาช่วงปลายกระดานแบบนี้นะครับก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับผูกเบี้ยไว้ก่อนนะครับโดนกดกินเบี้ยเราก็จะนำคนขึ้นไปผูกนะครับ คู่ต่อสู้เลือกที่จะใช้ขุน เรารุกล่ะหงายรุกไปเลยนะครับ ยอมให้มีทางขุนนะครับมุดมานะครับ เราจะถอยโคนทางด้านปีกขวาที่ไม่ได้ใช้งานนะครับกลับมาใช้งานครับคู่ต่อสู้ก็นำเรือมาจะดันเบี้ยไปหงายก็ปล่อยเลยครับ โคนตัวขวาไปครับ ไปให้ว่องไปให้ไวนะครับไปอีกครับ มุดบาดาลขึ้นไปเรื่อยครับหงายรุกปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ คู่ต่อสู้หลบตานี้ ถ้าไม่ขยับเรือนะครับติดแต้มจนนะครับ ขยับเบี้ยก็เอาเบี้ยล็อกล้อไว้ก่อนครับล้อนะครับล็อกล้อไว้ก่อนเอาเรือมารุกก็ต้องรุกตลอดนะครับ เพราะเราจะนำเบี้ยทางด้านซ้ายรุกจนสวยงามแก้ไขสถานการณ์ได้ นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ